kru praeng ก็มันช้าที่ถึงจะได้เป็นครูอะสมมติก็จริงๆแล้วไม่ช้าเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเป็น
ใช่
เช่น BJJ ก็น่าจะ8 ปีอะถึงจะได้สายดำเนี่ย
โอ้โหอยู่แล้ว เขาถึงนั่นแหละเขาเน้นว่าเหมือนเราเน้นว่าคุณต้องสู้ได้เขาไม่ทำแบบจับชายคุณชอบตัวอย่างเขาบอกต้องปั้มจนคุณได้ถึงจะพอมันเสียชื่อเขาถูกไม่ใช่ซ้อม3
8 ปี
เดือนแล้วไปต่อยโดนเตะร่วงบอกเนี่ยที่มันโดนเตะมวยโบราณก็โดนอย่างว่าเนี่ยมวยไทยเตะร่วงก็มันไม่ใช่เป็นมวยไงมันก๊อปปี้เรียนไง ก็ตั้งชื่อเป็นมวยโบราณ จะจบเหมือนเราพอโดนมวยไทยเตะร่วงก็โทษมวยโบราณใช่ไม่ได้แพ้มวยเวที
แต่ว่าต้องการ เป็นโอเควันนี้ขอสองสามท่าพรุ่งนี้อีกสองสามท่าก็อยากจะเพิ่มท่าเฉยๆแต่ว่าฝึกที่เรียนเมื่อวานเดือนที่แล้วก็ไม่ค่อยสนใจ
นะ ท่านแน่ ไม่มีไม่คล่องแล้วไม่คล่องด้วยก็เอาแต่ท่าใหม่ท่าใหม่ไปชูนั่นเอง
มันเหมือนเก็บข้อมูล
ทำไมคุณไม่แตกเองเป็น ถ้าจะสอนแล้วไม่คุณสอนเดี๋ยวแล้วไม่จะแตกเป็นหมดเลยเหมือนคุณเป็นเลยคุณใจว่าถ้าเป็นคุณที่ให้ก็เนี่ยสิพออยู่ลึกขึ้นมาเราเป็นเนื้อหนึ่งกันเดียวกัน ก็จะให้แบบนี้เพื่อเขาเป็นครูจริงๆที่แตกเองถามไงกูไม่จนไอ้ที่คุณบอกเนี่ยมันไม่แค่เตะ วิชาลงไปเนี่ยมันไม่ใช่วิชาที่เป็นตัวหลักเลยมันแค่แนวความคิดอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งปัญญาจะแตกตลอดเวลาเลย นั่นคือวิชาที่แท้จริง พอเอ๊ะเมื่อกี้พลาดเอาใหม่ที่มันแก้ปั๊บได้อันนี้หมดสิทธิ์ใช้กับชาตินั้นเนี่ยคือปัญญาแล้ว เดี๋ยวว่าตอบเดี๋ยวว่าตอบเพราะมันตอบสภาพอยู่แล้วเพราะมันแหลมอยู่แล้วมันตอบไม่ต้องตอบถ้ายังทื่อๆอยู่เอ๊ะไม่รู้สึกเลยเรายังไม่แหลมคมพอปัญญายังทื่ออยู่ ไหวพริบยังช้าอยู่มันก็แก้ไม่ทัน ให้เวลาเนิ่นช้านิดนึงแต่พอนานก็ความเชี่ยวชาญชำนาญเกิดขึ้นมันก็ปั๊บแต่ปั๊บเลยช็อตปั๊บ ตอบปั๊บแหลมปั๊บจำปั๊บตอบแรงเจ็บแรงแต่ป้องรู้สึกเราจะไวขึ้น จิตจะไวขึ้นประสาทสัมผัสจะไวขึ้น ครูพูดเสมอที่เปิดชยาเนี่ยเปิดเพื่อสอนครูนะไม่ได้เปิดเพื่อสอนนักเรียนทั่วไป ทั่วไปครูสอนเนี่ยพอหมัดเข้ากระสอบไปเด็กกระสอบลงปุ๊บไปเลยครับเป็นนักมวยแล้ว เป็นแค่พอตัวรอดได้ถ้าบอกว่าผมต้องเรียนไปแค่ป้องกันตัวพอได้มาถึงปึ้งปึ้งแล้วเป้าแล้วเป้าเตะเป้าลงคู่ไปเลยครับใช้ได้ แต่มันจะได้ของอีก 90% ไม่ไปไหนเลยอยู่ตายยิ่งเรายิ่งสอนในวิชาครูก็ยิ่งเรียกวิชาของครูอีก มันซ้อนกันอยู่เราสอนไปส่วนหนึ่งพอสอนไปเราก็เป็นวิชาครูมันก็ไม่จบวิชาครูอีกถ้าเขาเข้าใจที่พูดนี้อ๋อมันมีลึกกว่านั้นก็สอนอีกก็ได้แบบ มันก็เหมือนกับที่คุณเรียนกลวิชาที่ให้ท่าคนไปฮะให้ท่าไป108ท่าพอจบ108ท่ามันก็จบเลยทำอะไรต่อไม่ได้
ก็จะมีบางครั้งที่ สมมติถ้ามีวันนี้อีกสองท่าแล้วก็มันมีท่าใหม่ที่มาเป็นสองสามท่าก็จะเบรกก่อนเพราะว่ายัง
ยังรู้ตัวเราจะรู้ตัวขึ้นเฮ้ยผมยังไม่คล่องเลยนะแต่ว่าเก็บเป็นคลังไว้ก่อนแต่ยังไม่เข้าใจว่าถามได้ครูยังอยู่เนี่ยทำดูได้เนี่ย
ไม่ถนัดที่
ถ้าบอกแล้วเก็บไว้ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรก็ทำดู แล้วไหนชำนาญก็ทำไม่ชำนาญทำไปชำนาญแล้วโอเคทำน้อยลงพอก่อนเอาของเก่ามันมาเล่นตามรอยนะเละเทะหมดเลย บอกเดี๋ยวเสียนะเห็นเขาเล่นเล่นตามอย่าเพิ่มของเองไม่ดีเลยไม่ใช่ทุกคนเป็นนะอยากได้หมดครับอยากได้หมดเฮ้ยอยากได้เห็นพี่ฝึกดีเอามั่งของเก่ายังมีจะเอาใหม่เขาถึงพยายามว่าอย่าเห็นกันเลยคนที่เล่นแบบนี้คนนี้อย่ามายุ่งเขารุ่นพี่มีที่ยิมนั้นรุ่นน้องเล่นตามอยากจะเล่นตามที่โป้งโดนเตะหน้าแค่นั้นเล่นตามรุ่นพี่สูงเล่นได้เพราะไอ้น้องอยากเล่นรอบโป้งเขาเต็มเต็มหน้าโดนเต็มตีเลยเห็นไหม ตัวเองไม่รู้รุ่นลึกนี่อย่าไปใช้ ก็เราเสียดายของไงเลยอยากจะให้ถ้าทำแบบเขาง่ายคุณนั่งวันวันคุณนั่งเขียน อ้าวจบแล้วน้องพลอยทำเลยนะตำรามีแค่นี้เคสแค่นี้สอนโทษเลยจบวาง pattern สอบตามนี้สายทุกคนตามนี้สายจบ เขาวนอยู่แค่นี้ แล้วทีพอมัน ช้าๆเฉยๆเอาวันนี้ครูให้อีกสุดยอดมันเคสอีกไปสัก3-4ท่าไป แค่นั้นเอง
ปีแรกแต่ว่าทุกเดือนที่ลงใช้เป็นจับคู่ใช่ไหมครับแล้วก็จะเห็นอ๋ออันนี้มันต้องระวังแล้วก็จดไว้จดไว้แล้วก็มันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มแต่ว่ามันเป็นท่าเดิม
นั่นแหละมันจะเพิ่ม แค่ท่าเดียวก็ให้มันศึกษาตั้งแต่ ขั้นหนึ่งไปเลย ยากสุดถึงเอาไว้ขั้นต้น ที่ครูเอาไว้ขั้นต้นเนี่ยมันยากสุดนะแค่ท่าเดียวมันจะมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เยอะเพราะไอ้นี่เตะยังไงไอ้นี่เตะยังไงเตะเร็วเตะช้าเตะกว้างเตะแคบเตะงอเข่าไม่งอเข่าละเอียดมากแค่ท่าเดียวนี่แหละ
ใช่
ยังไม่ได้เตะกันท่าอย่างครูเตะกันท่าเขาไม่ได้ทำไง
เตะผิดแล้วก็มันจะสามารถกลับแล้วก็
มัน
ไม่รู้
พลิกไม่ทันบางครั้งมันผิดแล้ว มันอยู่ฝั่งนี้ทั้งลายจะกลับมาพลิกฝั่งนี้มันก็ไม่ทันครับถ้าโลกจำลองอะทันมาครูจะกลับมารับนะมันได้ครับในความคิดแต่คนเร็วเขามีความเร็วเขามีระยะเขาได้เหลี่ยมมุมก็ใช่การเดินทางมันต่างกันแล้ว คนมีความรู้ คนเคารพผู้อื่น วิใช้ปัญญามันจะเริ่มเข้าใจแล้วก็คุยดีแล้วได้ความรู้ ถ้าคนแค่อวดรู้แต่ไม่รู้เนี่ยมันจะไม่ได้เลย เรียนนี้ก็ดูออกว่าเรียนมาปัญญามี เสียตังค์ตั้งเยอะถ้าไม่มีของฉันจะเรียนทำไมคนไม่โง่ครับที่เหลือคือภาระหน้าที่เวลา การทุ่มเทต่างกัน